สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมชมผลงานเจ้าหมูทองครับอ่า เป็น เพศเมียครับดูครับเนื้อหนังสีหนังหนามากครับเหมือนพ่อ เจ้าหมูทองจะให้เรื่องโครงสร้างนะครับโครงสร้างเขาที่ดีครับ เอเนื้อ หนังครับหนังที่หนาครับ แต่ว่าเจ้าหมูทองไม่ติดโบ๊ทนะครับนี่ ผลงานของเขาเป็นเพศเมียครับสวยมากครับ อืม เดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมไปชมอีกตัวหนึ่งครับ เป็นเพศเมียเหมือนกัน นี่ครับ เป็นเพศเมียครับ ตัวนี้ครับ อ๋อเป็นเพศผู้ครับ นี่ ดูครับเนื้อหนัง หนามากครับ เป็นขาที่ใหญ่ครับสวยงามมากครับ ส่วนมากเพศผู้จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ที่ผมสังเกตมาตัวผู้ไม่ค่อยจะโดดเด่นเท่าไหร่ครับโดดเด่นเรื่อง เพศเมียครับเพศเมียจะดูดีครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชม เพศเมียครับที่เป็นสาวแล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศดีครับดูครับ บรรยากาศดีมากครับฝนโปรยๆตกลงมาครับช่วงยามบ่ายๆครับผม ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ พัฒนาวัวไทยพื้นบ้านนี่แหละครับ นี่ เป็นผลงานเจ้าหมูทองครับเป็น แม่สาวเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาสอนรามครับมาต่อสาย ผลงานเจ้าหมูทองครับนี่ ดูครับดูแข้งขา แข้งขาแล้วก็ เนื้อหนังที่หนาๆครับ ลึงที่สั้นครับกระชับแข้งขากีบเท้าสวยมาก เพราะว่าเจ้าหมูทองเขาจะโดดเด่นเรื่องพวกแข้งขาพวกกีบเท้าเขาจะสวยครับ เรื่องกีบเท้าสำคัญไหมหลายคนสงสัยว่า ผมตอบได้เลยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญครับเหมือนรถครับช่วงล่างดีครับ การรับน้ำหนักเขาจะได้ รับได้เต็มที่นะครับ แข้งขากีบเท้าครับ สมัยโบราณ เขาหาแต่แข้งขากีบเท้าที่สวยดีครับเพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้งานครับใช้งานเรื่องพวกเกวียนครับลากเกวียนลากอะไรนี่ครับ ว่าที่แข็งแรงครับ นี่ครับ ดูสวยมากครับ หนังหนามากครับ ลึงกระชับสวยดีครับ ยังไม่ได้เปิดราคานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นแนวทางในการพัฒนาครับ โอ้ อันนี้ครับสวยมาก นี่ครับ น่าจะเริ่มเป็นสัตว์แล้วนะครับ ดูท่าทางไปนะครับ ไม่นานนะครับ อีกไม่นานผมว่า ดู ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ